โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมาย 4 ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การนิเทศ การจัดกิจกรรมลูกเสือในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ด้วยความยินดียิ่งครับ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมาย 4 เลขที่ 133 หมู่ที่ 6 ตำบลหนองระเวียง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 7 กระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีพื้นที่ทั้งหมด 23 ไร่ 1 งาน 66 ตารางวา อยู่ห่างจากเขตพื้นที่การศึกษา 42 กิโลเมตร เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 328 คน จำนวนครูและบุคลากรปัจจุบันรวมทั้งสิ้น 19 คน โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมาย 4 มีโครงสร้างการบริหารงานลูกเสือดังนี้ 1. นายธเนศทองน้อย ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน 2. นายวัชรพลวัชรพานิช ผู้กำกับลูกเสือโรงเรียน 3. นางเพ็ญศรีโสดกลาง ผู้กำกับกองลูกเสือสำรองกองที่ 1 4. นางนรินทร์วงสูงเนิน รองผู้กำกับกองลูกเสือสำรองกองที่ 1 5. นางสาวสุภรักษ์ปิณกาลัง ผู้กำกับกองลูกเสือสำรองกองที่ 2 6. นางสาวพิราวันชัยพา รองผู้กำกับกองลูกเสือสำรองกองที่ 2 7. นางสาวอธิกาปาขมิ้น ผู้กำกับกองลูกเสือสามัญกองที่ 1 8. นางบุปผาสุขสุมนศิลป์ รองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญกองที่ 1 9. นางสาวนันทิดาทินสุวรรณ รองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญกองที่ 1 10. นางนงรักเจนไร่ ผู้กำกับลูกเสือสามัญกองที่ 2 11. นายพงศธรสมภักดี รองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญกองที่ 2 12. นายพีรพงษ์ดาวไทยสงฆ์รองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญกองที่ 2 13. นายชัยรัตน์รักษาสินผู้กำกับกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่กองที่ 1 14. นางกิติยาพงษ์นิยกูล รองผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่กองที่ 1 15. นายวันชัยนิดใหม่ รองผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่กองที่ 1 16. นางสาวศิยวันโสภา ผู้กำกับกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่กองที่ 2 17. นางสาวธัญลักษณ์ภูษา รองผู้กำกับกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่กองที่ 2 18. นางสาวเบญจมาพร ปัทคินัง รองผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่กองที่ 2 ครับ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมาย 4 มีการจัดทำเอกสารการดำเนินงานกองลูกเสืออย่างเป็นระบบระเบียบแบบแผน เป็นไปตามสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นอกจากนั้น โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมาย 4 มีการส่งเสริมครู บุคลากร และให้เข้ามีส่วนร่วมทางกิจการลูกเสือต่างๆ และรับการอบรมพัฒนาตนเองทางด้านลูกเสือ จนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อาทิเช่น ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 7 สนับสนุนครูและบุคลากรเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง ATC และได้รับเครื่องหมายวูดแบท2ท่อน ได้รับรางวัลบุคลากรทางการลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สร้างอุดมการณ์ทางการลูกเสือ คือ นายวัชรพล วัชรพานิช ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา นายธเนศทองน้อย ประเภทครูดีวิถีลูกเสือ 1. นางสาวศิยาวันโสภา 2. นางสาวอธิกาปากขมิ้น รับมอบเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ของสมาคมสโมสรวิทยากรลูกเสือ สำนักผู้ตรวจราชการ ประจำเขตตรวจที่ 8 สำนักงานศึกษาธิการภาค 13 เป็นต้น อีกทั้งยังมีการส่งเสริมสร้างโอกาสให้นักเรียน ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการลูกเสือหลากหลายกิจกรรม อาทิเช่น นำนักเรียนเข้าร่วมค่ายลูกเสือจิตอาสา และเสริมสร้างทักษะชีวิต จัดตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมาย 4 จัดตั้งหน่วยลูกเสือต้านภัยยาเสพติด นำลูกเสือเนตรนารีทำกิจกรรม Big Cleaning Day นำนักเรียนเข้าร่วมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า 25 พฤศจิกายน 2565 นำนักเรียนเข้าร่วมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า โดยกลุ่มลูกเสือโรงเรียน ฝึกอบรมหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมาย 4 รุ่นแรกของจังหวัดนครราชสีมา ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับศูนย์เครือข่ายที่ 9 พิมาย กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ ผูกเงื่อน เดินทรงตัว และโยนบอล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 จัดกิจกรรมการเดินทางไกล และอยู่ค่ายพักแรม ณ ค่ายลูกเสือปากช่องแคมป์ จัดกิจกรรมเดย์แคมป์ลูกเสือสำรอง นำนักเรียนเข้าร่วมชุมนุมลูกเสืออำเภอพิมาย วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นำนักเรียนเข้าร่วมชุมนุมลูกเสือเสริมสร้างวินัยต้านภัยยาเสพติดอำเภอพิมาย และได้นำนักเรียนเข้าร่วมวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ วันที่ 1 กรกฎาคม อำเภอพิมายที่ผ่านมาครับ นี่เป็นเพียงบางส่วนในการดำเนินกิจการลูกเสือของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมาย 4 ครับ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมาย 4 มุ่งเน้นเห็นความสำคัญของกิจกรรมลูกเสือ และพัฒนากิจการลูกเสืออย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อผลประโยชน์สูงสุดเกิดกับนักเรียน โรงเรียน ชุมชน และประเทศชาติครับ ขอบพระคุณมากครับ